สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอล เข้าร่วมการแข่งขัน SEA V League ครั้งที่ สาม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หนึ่ง โดยมีรายชื่อดังนี้ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง พรพันธ์เกิดปราด ศิริมา มานกิจ ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิมลรัตน์ธนพันธ์ ทิชากรบุญเลิศ ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ วิภาวีสีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร ธนัญชาสุขสด พิมพิชยากกลำ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ซี ลีกครั้งที่ สาม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกจะแข่งขันที่เมืองหวินฟุก ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคมนี้ โดยทีมสาวไทยจะออกเดินทางไปในวันที่ สอง สิงหาคม ด้วยสายการบินไทยสมายเที่ยวบินที่ ดับเบิลยู อี ห้าหกศูนย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสู่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน วันที่ สี่ เวลา สิบหก นาฬิกา อินโดพบไทย สิบเก้า นาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ วันที่ ห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ไทยพบฟิลิปปินส์ สิบเก้า นาฬิกา อินโดนีเซียพบเวียดนาม วันที่ หก ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซียเวลา สิบหก นาฬิกา เวลา สิบเก้า นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพ มาเป็นกำลังใจเชียร์ให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับ ในศึก วี ซี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกกัน